ต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าอย่างงาน
งานมิวคะช่วงนี้รับอีเวนต์ถี่ๆรัวๆเลย
ครับ ก็ต้องบอกว่าตัวตัวซีรีส์ครับผม The Ocean Eyes เนี่ยใกล้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลยมีโอกาสกลับมารับอีเวนต์ได้แล้วครับผมหลังจากที่ค่อนข้างจะห่างหายไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันครับ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จประมาณอีกสอง week ไม่ไม่เกินก็จะเสร็จ The Ocean Eyes แล้วครับ ก็จะกลับมารับอีเวนต์ได้แล้วก่อนไปต่างประเทศครับ
อย่างครั้งนี้แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากเลย รู้สึกยังไงบ้างคะคิดถึงบรรยากาศการแบบเล่นมีคอนเสิร์ตไหม
โอ้โหคิดถึงมากๆคิดถึงมากๆจริงๆครับแล้ววันนี้ก็แฟนๆมาแน่นมากๆก็ยิ่งดีใจเลยครับผมแล้วก็ได้มามีโอกาสร่วมงานมาร้องเพลงกับแฟนๆก็รู้สึก คิดถึงอะคิดถึงบรรยากาศนี้มากๆก็ชอบบรรยากาศนี้ครับก็หวังว่าจะได้มาเจอกันบ่อยๆขึ้นขึ้นครับ
อย่างอีเวนต์ต่อๆไปมีอีกเยอะไหมคะที่แบบ จะพบเจอแฟนๆ
ก็ช่วงเดือนนี้คิดว่าก็น่าจะมีอีกหลายงานเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยก็จะต้องไปต่างประเทศแล้วครับก็ ก็คิดว่าน่าจะรับงานเต็มที่ก่อนกลับได้ไปเจอแฟนๆก่อนจะไม่ค่อยได้เจอทุกคนประมาณหลายเดือนเหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าจะไปต่างประเทศนี่ไปนานแค่ไหนอะคะ
ประมาณสองเดือนสามเดือนครับแต่ว่าไปอยู่นู่นยาวเลย แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะบอกเรื่องการไปเร็วๆนี้แล้วล่ะครับผมเพราะว่า ตอนนี้เราเราก็รอรอทาง flight บินของของทางงานอยู่ว่าจะอะไรยังไงเลยอาจจะยังบอกแน่นอนไม่ได้ว่าเป็น flight รอบไหนนะประมาณนี้แต่คิดว่าตอนนี้ถ้าบอกได้ประมาณวันที่ยี่สิบหกครับ
อืม
เป็นรอบดึก
ไปนานขนาดนี้คือไปทำอะไรบ้างอะคะ
บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องต้องรอก่อนอันนี้อาจจะยังบอกบอกรายละเอียดงานไม่ได้ครับผมก็เดี๋ยวคิดว่าจะแจ้งเร็วๆนี้เหมือนกัน
แต่รับรองว่าแฟนๆร้องว้าวแน่นอน
แน่นอนแน่นอนครับ ไปนานขนาดนี้
ก่อนไปจะมีอะไรแบบผลงานอะไรให้แบบแฟนๆติดตามให้หายคิดถึงไหมคะ
อ๋อ มีแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลมาน่าจะเกือบหกเดือนได้แล้วครับผม ก็ซิงเกิลใหม่เนี่ยจะปล่อยก่อนไปแน่นอนครับ ก็ตอนนี้รอถ่าย เอ็ม วี อยู่ แล้วก็ตัวเพลงเนี่ยใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นซิงเกิลสากล เพลงสากลครับ อยู่ในโปรเจกต์ Global Collaboration ครับผม ก็จะมีศิลปินต่างชาติอีกท่านหนึ่ง ที่ร้องทั้งเพลงสากลด้วย แล้วก็ร้องภาษาที่สามด้วยไปอยู่ในเพลงด้วยครับ
เหมือนค่อนข้างที่จะทำงานหนักพอสมควรนะคะ
ครับ
มีผลกระทบอะไรต่อสุขภาพร่างกายไหม
ก็ค่อนข้างมีเลยครับ เพราะว่าปกติผมจะเป็นคนที่นอนเป็น routine มากๆเลยแบบต้องนอนแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่พอ พอซีรีส์มันมีบางคิวที่ต้องถ่ายคิวในด้วย เช่นถ่ายหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอะไรเงี้ยครับผมตารางเวลามันจะเปลี่ยนหมดเลยอ่ะเหมือนตอนกลางวันต้องมารับงานแล้วก็ไปถ่ายต่ออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยเสียงก็เริ่มแหบแล้วก็ค่อนข้างจะหักโหมนิดนึงแต่คิดว่าพอหลังจากจบซีรีส์ไปน่าจะดีขึ้นนะครับ
มี plan หมายถึงว่าถ้ามีจังหวะเวลาว่างอาจ ว่าเบรกเบรกงานแล้วแบบฟื้นฟูร่างกายสักนิดนึงไหมคะ
<laughs> ลาหยุดไปแล้วปีนี้เอาจริงทำงานทำงานหนักมาประมาณเกือบสองสามปีแล้วโอ้ยเสียงหายประมาณเกือบสามปีแล้วที่ไม่ได้หยุดไปเที่ยวเลย ปีนี้ลาหยุดไปเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะมีหายไปบ้าง เพราะว่าอาจจะต้องแบบอยากอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบขอลาไปแล้ว มีมีมีครับมีครับ
ไปไหนคะบอกได้ไหม
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ <laughs> ช่วงปลายปีครับช่วงปลายปี
ให้พูดถึงเทศกาล ห้าสองศูนย์ นะคะ เห็นว่ามีของขวัญมาเยอะมากเลย
ครับ
อยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อย
อุ้ยดีใจมากๆเลยครับตอนห้าสองศูนย์นะเพราะว่าแฟนๆส่งดอกไม้มา ส่งของต่างๆมาเยอะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็อ่ะถ้าใครไม่ทราบเนี่ยห้าสองศูนย์มันจะเป็นเป็นวันบอกรักของประเทศจีนครับผมก็เลยแบบเหมือนเป็นวันวาเลนไทน์ของประเทศจีน ก็ดีใจมากๆแล้วก็น่ารักอ่ะมันยิ่งทำให้เราอยากตอบแทนแฟนๆทุกๆคนอย่างที่บอกไปตลอดครับ
มีอีกไหม อัลบั้มใหม่ของพี่มิวอะค่ะจะออกช่วงไหนที่เป็นแฟนให้
เอาเอาอัลบั้มใหม่ทำไมครับ
อัลบั้มใหม่ของพี่มิวได้ออกช่วงไหน จะออกช่วงไหน
อ๋ออัลบั้มใหม่อยากออกช่วงไหนเหรอ
จะออกช่วงไหน
ตอนแรกอะกะว่าจะปล่อยอัลบั้มใหม่ช่วงสิงหา แต่ว่าเพลงแรกยังไม่ปล่อยเลยอะ <laughs> เลยคิดว่าอาจจะเลื่อนไปปีหน้าครับผม ก็คิดว่าคงทำไม่ทันอะไรเงี้ย ก็เลยน่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้า แล้วก็ เดี๋ยวซิงเกิลใหม่เนี่ยที่จะปล่อยก็เดือนนี้แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ อัลบั้มใหม่ก็อาจจะต้องรอไปนิดนึง
ทำเป็นมินิอัลบั้มดีกว่า
<laughs> ยังไม่เริ่มสักเพลงเลยอ่ะไอ้นะครับ
ทำมินิอัลบั้มดีกว่า
มินิอัลบั้มใช่ไหม ก็คิดว่าเป็นมินิอัลบั้มก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่เพลงนะครับ ก็อาจจะต้องรอติดตาม
ฝากผลงานเลยนะ ฝากผลงานได้เลยค่ะ
นะครับผมก็ขอฝากนะครับผมซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยช่วงกลางเดือนนี้ คิดว่าน่าจะช่วงกลางเดือนนี้นะครับผมสัญญาว่าจะช่วงกลางเดือนนี้ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับ ก็เป็นเพลงสากล แล้วก็มี global artist มาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยครับผมก็จะเป็นใครก็รอติดตามนะครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์ The Ocean Eyes ด้วยตอนนี้ก็คิดว่าเหลือไม่กี่คิวอาจจะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็พยายามจะ on air ให้ได้ภายในปีนี้ครับ แล้วก็มีไปรับเชิญบ่วงวิมาลาของช่องเจ็ดก็ถ่ายอีกหลายคิวเหมือนกัน ก็ฝากให้กำลังใจด้วยเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆกับการที่มาเล่นละคร ก็จะเป็นการเล่นอีก way นึงที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ทำเต็มที่ครับ
เรียบร้อยนะคะ